สวัสดีครับ พวกเรากี่หมื่นฟ้า
หลายเฟกด้วย
แฟนคลับช่วยเชียร์ค่ะอยากถามความรู้สึกรู้สึกยังไงที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของไอคอนสยาม Pride Month ในปีนี้
ครับก็เป็นรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรามากๆเลยครับ ที่จะได้มาแบบได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็แบบได้มาเล่นกิจกรรมพี่ๆแฟนๆครับผมก็คือแบบวันนี้ก็จะเป็นแบบงาน fan meet ของพวกเรานะครับเราก็จะได้แบบโชว์แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกับพี่ๆทุกคนเลยครับแล้วก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ดีในวัน Pride Month ด้วยครับที่เราจะได้เฉลิมฉลองความเป็นตัวเองในแบบของตัวเราด้วยครับ
ค่ะซีรีส์ของเราอ่ะถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่พูดถึงความหลากหลายทางเพศเนาะเราอ่ะมีแบบเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจหรืออะไรฝากถึงเดือน Pride Month นี้ไหม
ครับผมก็พวกเราก็ขอเป็นอีกเสียงหนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าแบบซีรีส์ที่เราเล่นเนี่ยก็แบบมีการแสดงถึงแบบความที่แบบกล้าเป็นตัวเองแล้วก็เรียกว่าไงอะความกล้าเป็นตัวเองแล้วก็แบบความหลากหลายอะครับก็อยากจะฝากถึงพี่ๆทุกคนนะครับว่าแบบว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นตัวเองได้เลยครับ เพราะว่าแบบมันไม่มีความแบบไม่มีผิดนะครับก็ทุกคนก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะครับ
พูดถึง photocard ที่เราทำกันในวันนี้ เป็นครั้งแรกกับของกลุ่มเราแล้วก็ทำกับไอคอนสยาม มีความพิเศษยังไง แล้วก็อยากให้แฟนๆจดจำอะไรจากงานนี้บ้าง
ครับผมก็ตัว photocard นะครับก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ collab กับทางไอคอนสยามครับก็คือตัวการ์ดเนี่ยชุดที่พวกเราใส่ก็คือจะแบบมีสีสันที่สดใส แล้วก็คือตัว box set เนี่ยก็คือแบบคือสีสันก็สดใสเหมือนกัน
ใช่
คือทั้งข้างนอกข้างในคือสดใสหมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งแบบแบบเหมือนกล่องสุ่มเลยคือการ์ดที่
เรียกว่า secret
อ่ามี secret ออกมา แต่ตัว secret เนี่ยจะแบบ
มีลายเซ็น
มีลายเซ็นซึ่งวัสดุที่ทำตัว secret นะครับก็จะไม่เหมือนกับตัวอื่นเหมือนกัน
เป็นไง
จะแบบเป็นแบบจะแบบวาวๆหน่อยเป็นแบบมันๆเป็นอะไรนะ
พี วี ซี อะ
พี วี ซี
ใช่ไหม
ใช่เรียกว่ามีมีความแบบแข็งแข็งที่แบบว่าให้มันแข็งแรง
แล้วว่าวิบวับวิบวับ
อ่าใช่
ครับก็ขอฝากงานไอคอนสยาม Pride Out Louder ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ
เย้
เย้
อันนี้เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันครบเจ็ดคนในรอบ
ไม่ไม่นานครับจริง
ไม่นานครับ
สำหรับที่แฟนๆในเมืองไทยไง
ๆอ่ะ สำหรับเมืองไทยก็ถือว่า
นาน
นาน
มาก
โอ้สุดท้ายนี่คือ
แบบนี้ไหม
ใช่ไม่
ไทยปะ
Final อี พี หรือเปล่า Special อี พี สาม
Special
ใช่ไหม
อ๋อหรอไม่ไม่ได้มันมีเหมือนหลังจากนี้ปะ
Special อี พี Final
fan meet มันหลังหลัง special ป่ะ
ไม่ Special หลัง
ไม่ถึงว่าในไทยใช่ไหม
ไม่ไทยหรือว่า fan meet หลังเหรอ
อันนี้คือล่าสุดเลยใช่ไหมเรียกว่าสักพักกันเนอะ
สักเรียกว่าผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่นานพอสมควร
ใช่ครับใช่
เป็นยังไงไหมตื่นเต้นกลับมารวมตัวกันเพื่อเจอแบบแฟนๆชาวไทย
อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็คือเอาจริงแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบได้มารวมตัวแบบนี้ด้วยกันที่ไทยครับ ก็แบบคิดถึงในความดื้อและความซนของแบบน้องๆทุกคนเลยครับ
ใช่ยกเว้นกล้องคนหนึ่งเพราะว่ากล้องแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดใน
ไม่ ไม่ไม่ไม่คือตัวพี่อะเรียบร้อยสุดแต่ตัวน้องอะไม่เรียบร้อยเลยดื้อมากคือวันนี้แกล้งพี่ไปประมาณห้าสิบรอบแล้ว แต่งหน้าก็ยังแกล้งพี่อยู่
ไม่ได้แกล้งเลย
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ผมผม
อ้าว
พี่อยู่แล้ว
Yeah.
น้องไม่มีพวกเลยเหรอคนเป็นพวก
แต่ผมก็เห็นเห็นแบบพี่โทแกล้งกล้อง
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ฝั่งนี้เป็นทีมกล้องแน่นอน
แต่พี่แต่พี่ก้องแกล้งเยอะกว่า
ใช่ใช่
เรียบร้อย
โอ้โหน้องชาย
ไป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 ตรงนู้นไปตรงนู้นอ่ะโอเคมา
เอาอย่างนั้นเลยดิ อ่ะแต่จริงๆแล้วล่าสุดพวกคุณก็เพิ่งแบบไปแฟนมีตต่างประเทศรวมตัวกันมา
ใช่
บ้างสนุกไหม
อุ๊ยสนุกมากเลยครับผมได้เจอแบบได้เจอพี่ๆแฟน inter fan เยอะมากเลยแล้วคือแบบได้ยินเสียงเชียร์ของพี่ๆแบบดังมากดังแบบ
ก็คือ
ลั่นฮอเลยตึกสั่นเลยครับ
จริงป่ะ
จริงจริงๆแล้วคือแบบเราแบบได้ไปทำกิจกรรมด้วย
อ่าใช่
สนุกมากๆครับก็คือแบบมันจะมีวันว่างของพวกเราวันหนึ่งอยู่
เราก็เรียกว่าไปเรียนรู้ culture
ใช่ครับแบบได้ไปลองกินอาหารแบบได้ไปเที่ยวแล้วก็แบบได้ไปเดินเล่นครับคือบรรยากาศเนี่ยแบบดีมากๆเลยครับแล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่ๆแฟนๆมากเลยครับที่มอบความรักให้กับพวกเราครับผมก็คือแบบเราเข้าไปปั๊บเจอแบบแฟนโปรเจกต์เลย
อ๋อใช่
พี่ๆน่ารักมากเลยครับแล้วก็แบบขอบคุณพี่ๆมากจริงๆเลยครับที่แบบมาหาพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวทีมหมื่นฟ้าครับ
ใช่ครับ
ถามน้องเล็กสุดดีกว่าแพทริกเป็นไงคะ ไปแฟนมีตกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ไหนแบบว่าพี่ๆเลี้ยงดูดีหรือเปล่าไหนลองเล่าสิ
ก็แฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับ ต้องแบบวันที่แบบว่างนี่ก็คือแบบได้เที่ยวกับพี่ๆเต็มที่เลย แล้วก็
พี่น่ารักมาก
พี่ๆน่ารักมากแบบช่วยกันเลี้ยงผม หรือว่าผมเลี้ยงพี่ก็ไม่รู้
บอกพี่ๆไปเลยว่าพี่ตีเลี้ยงดีขนาดไหน
โอ้โห
เอาดีกว่าการไปครั้งนี้เราคิดว่าในหกคนใครคือคนที่เราพึ่งพิงได้ที่สุดถ้าเกิดเราตกระกำลำบาก
น้องแพท
ใครนะครับ
ถ้าเราลำบากเราจะเลือกพึ่งพิงใคร
พี่ตีพี่ตี
อาจจะเป็น
พี่ตีหรือเปล่า
อาจจะเป็นพี่เซฟ
เฮ้ย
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 เป็นคนเดียวที่อยู่กับผม
เป็นคนเดียวที่อยู่เออ
แน่ใจเหรอแน่ใจเหรอ
เออแล้วที่ว่าเราไปด้วยกัน
ถ่ายรูป
ที่เราถ่ายรูปด้วยกัน
ที่พี่ถ่ายรูปให้อ่ะ
พี่เซฟนอนกับผม
อ๋อ
คุณดูฝั่งนู้นเขาพึ่งแล้วนะเขาไม่พอใจแล้วนะ
อะไรอะไรครับ เออ
ไม่ดีนะครับ
แต่ทุกคนก็ดูแลดีหมดแต่พี่เซฟพิเศษหน่อย
เรียกได้ว่าถ้าเรามีปัญหาเราจะโทรหาพี่เซฟคนแรกเพื่อมาช่วยเรา
ใช่ครับ
อ่า
มันก็เหมือนเรียกว่าแบบว่าเป็นน้องเล็กไงแล้วเราก็แบบเออเอ็นดูแล้วก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ก็แบบเรียกว่าทุกคนก็ช่วยๆกันแบบว่าคอยดูแลน้องแพทริกครับ
อ่ะแล้วตีกับป๋อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปแบบรวมกับเพื่อนๆมา
สนุกนะครับ
ใช่ก็
อ่ะยังไงคะสนุกไหม
ไม่ก็ได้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 กลับไปร้องเพลงกับพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ เหมือน ได้กลับไปดื้อกันอีกครั้งหนึ่ง
อุ้ย
ไม่จริง
ตีอะดื้อคนเดียวเลย
ใช่
เอาเอาจริงๆพวกพี่เรียบร้อยอยู่คนเดียว
ไม่จริงนะพอไปพอไปถึงที่ตปทแล้วเนี่ยคือพวกเราแบบทำคอนเทนต์กันแล้วแบบตีนี่คือเรียกพี่ๆมาทำคอนเทนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
ไม่อะไรนะ
ฮะ
ไม่อะไร
เออนั่นสิคอนเทนต์อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องรอดูเรายังเรายังไม่ได้ลงไง
ไม่ได้ลงเลย
เออใช่
แต่ว่าสนุกครับไป
ไอ้นั่นเหรอ
อันนั้นแหละ
ยังไม่ได้ AirDrop ให้
จริง
ทีมงานเลย
ได้ไป enjoy กับเพื่อนๆได้ไปเที่ยวนู่นนี่
ใช่
อ่ะแล้วคุณกับเซฟล่ะคะ
อะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันครับ มันมากเอ้า
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อเรียกว่าแบบพี่ๆต้อนรับดีใช่แล้วก็แบบว่า enjoy กับพวกเรามากเพราะว่าแบบว่าเพลงไหนหรือว่าโชว์ไหนที่แบบพวกเราขึ้นไปโชว์ก็แบบว่าพี่ก็ส่ง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่งเสียงให้แบบพวกเรากันแบบเยอะมากดังมาก
เอาจริงแบบรู้สึกอบอุ่นมากครับที่ไปเพราะว่า คือแบบว่าพี่ๆเขาแบบว่าคอยแบบเพื่ออะไรแบบถึงเราจะไม่ตลกอะไรเงี้ยเขาจะขำให้ ด้วยอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเช่นที่เราคิดว่าเราทำเราไม่ตลก
大家好
อะไรนะ
大家大家好
ไม่ใช่ไม่ได้ทำเลย
อ๋อ
ไม่ได้ใครทำจริงปะ
พี่ทำเออที่พี่ทำเงี้ย
มันอยู่กะแบบว่า นั่นคือจริงจังปะตอนที่ทำอะ
อะไร
ที่พี่แนะนำตัว
แนะนำตัว
ผมว่าพี่อู๋ทำอะไรก็ตลก
ไม่พี่พี่พี่เจิ้นพี่เจิ้นนี่เป็นล่าม
อ๋อ
แต่จริงพี่อู๋ทำอะไรก็ตลกอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
แต่ไม่ตลอดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
จริงหรือเปล่า
แต่ค่อนข้างที่จะบ่อย
อันนี้ตลก
จริงหรือเปล่าคะเซฟอู๋ทำอะไรก็ตลกหรือเปล่า
เออจริงๆก็ฉันก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าก็น่ารักดีแต่ว่าแบบว่าเป็นเป็นมุมที่แบบคลายเครียด
อ๋อ
เครียดเลย
เยี่ยม
แล้วโทมัส-ก้องล่ะคะเป็นยังไง
ครับผมก็สนุกครับได้ไปกับแบบว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยเพราะว่าเราแบบไม่ได้รวมตัวกันมาเป็นเวลา นานพอสมควรเลยแหละก็ดีใจที่แบบได้กลับมารวมตัวกันก็คือ รู้สึกว่าพวกเราก็ยังมีความคิดเหมือนเดิมที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าลักษณะนิสัยเหมือนๆกันแล้วพอมาอยู่รวมตัวกันมันก็เลย enjoy เป็นพิเศษ
อบอุ่นนะอบอุ่น
จริง
เหมือน
แล้วแบบพี่ๆเป็นแฟนก็แบบว่า
ครอบครัว
ส่งเสียงเชียร์พวกเราตลอดแบบมีเพลงหนึงที่เราแบบร้องที่แบบไม่ใช่เพลงภาษาไทยด้วย
อ่า
ปูใน
ถึงพวกเราจะร้องผิดร้องถูกแต่ว่าแบบพี่ๆเขาก็แบบว่า
ช่วยร้อง
เราสุดท้ายว่า
ร้องดังมาก
เก่งมากเก่งมากก็คือแบบพี่ๆเขาแบบให้กำลังใจพวกเราด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณ
อยากถามว่าเพื่อนๆรู้สึกแบบอิจฉากล้องไหมเวลาเขาไปไหนเขามีแฟนคลับโนหนึ่งบินตามเขาไปด้วยตลอด
แฟนคลับโนหนึ่งเหรอครับ
รู้จักแฟนคลับโนหนึ่งของ
ไอ้กล้องทำให้ดูหน่อย
อ๋อรู้จักดีเลยฮะ
แฟนคลับโนหนึ่งทำไมคะกล้อง
อ๋อรู้แล้ว
สมมติอันนี้เป็นกล้อง
เสื้อ
เซฟมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมคะ
ครับผมอ่าก็แบบอยากอยากอยาก support น้องอยู่ตลอดครับผมแบบคือวันนั้นก็เห็นว่าแบบเออแบบน้องแบบไปโซโล่งานเดี่ยวอย่างนี้ก็แบบอยาก support ครับ
แล้วทีมอื่นนะทีมอื่นมีแฟนคลับโนหนึ่งไหม
มีฮะมีมีหรือเปล่า
อุ้ย bro bro คิด
จริงๆอยากได้เหมือนกัน
ท่าไหน
อยากอยากได้เสื้อเหรอ
เอออยากได้เสื้อเหมือนกัน
แล้วคุณอยากใส่ของใครล่ะคะ
ฮะ
คุณอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครล่ะคะ
เดี๋ยวเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ป๋อ
เออ
ว่าแบบแบบ
เป็นยังไงเป็นยังไงขอดูหน่อย
ไหน
เออ
อยากอยาก
ขอขอท่าหน่อยได้ปะ
แฟนคลับโนหนึ่งของแต่ละคนหน่อย เออถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ป๋อถ้าแบบนี้ แล้วน้องตีจะมีแฟนคลับโนหนึ่งไหมล่ะ
อุ้ยเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นให้เลย
อ่ะเป็นได้เลย
เออ
ไหนทำไง เออ
เออ
นี่
เออ
แล้วแล้วแล้วนู่นนะครับอยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใครหรือเปล่า
โบโบคาดหวังนะคาดหวัง
ก็ต้องของน้องเซฟอยู่แล้วสิ
เฮ้ย
ใส่ไม่ได้ละ
แฟนคลับโนหนึ่งของเหมียวต้องทำท่าเหมียวปะ
คืออาจจะไม่เหมียวไงผมจะแบบ อู้โชว์เสื้อ
อ๋อถอดเสื้อแล้วก็โชว์เสื้อ
แล้วเราเซฟล่ะ
ของเซฟเหรอก็แฟนคลับโนหนึ่งพี่อู๋ใช่ไหมผมพี่อู๋ต้อง อย่างนี้เลย ดึงออกมาปึ๊บอย่างนี้
ร้อนเหรอลูก
ร้อน
เออเฮ้ย ไม่รู้แพ้ดามีปะ
แล้วแพทอ่ะแพทจะถ้าเลือกได้อยากเป็นแฟนคลับโนหนึ่งใคร
ก็
ไม่ได้เราดิคุณมีเราดิอะ
อาจจะเป็น
แฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟละกัน
ครับ
ถ้าเป็นแฟนคลับโนหนึ่งพี่ออฟชั่นต้องทำไง โยนทิ้งเลยเหรอ
ไม่ใช่โยนให้โยนให้ทุกคนเห็น
ไม่เขาเรียกว่าชูหรือเปล่า
ชู
ชู ใช่
ชูอันนี้เรียกว่าชูอันนี้เรียกว่าชู
เป็นท่า เป็นท่าชูแบบว่า
คือถอดมาแล้วก็วิ่งสไลด์เข่าทีนึง
พี่ออฟโนหนึ่ง
แบบว่า my father
Yeah.
เนาะเดือนนี้นอกจากจะเป็น Pride Month แล้ว ก็มีแบบเดือนที่เขาจะเปิดตัวอะไรก็ไม่รู้หกคน
เฮ้ย
ขอ spoil จากเจ็ดหนุ่มหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอครับ
มีอะไรอะ
ไม่รู้เรื่องเลยของคนคืออะไรเหรอ
ของคนอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ขอขอ spoil หน่อยสิบอยแบนด์ดูมันดีมีใคร spoil อ่ะทีละคนเลยละกัน
อ๋อ
เวลาเข้าห้องน้ำมันจะได้เป็นหมู่คณะ
จริง
จริงเอาเลยตีเริ่ม
มีแบบพี่คนหนึ่งที่เขาแบบ เป็นพ่อครูใช่คนนั้นอยู่อยู่หนึ่งในบอยแบนด์นะ
เผยไปป่อง
อันนี้ไม่น่าเชื่อสุดละ
จริง
สามคำอ่ะเออ
ๆสามคำสำหรับคนในบอยแบนด์
รวมรวมภาพรวม
เท่มากๆอืม
อ่ะพี่ป๋อ
เด็กที่สุด
มีสีผม
โอ๊ย
ต้องเจอแล้ว
อ่ะ
นั่นไง
ไหน
สีแดง
สีแดง
อุ้ย
ไม่ใช่เราแล้ว
อาจจะเป็นอาจจะเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่า
เฮ้ย จะไปบอกเขาสิ อ่ะพี่โอ๋ต่อเลย
อ่ะสามคำสามค
สามคำเหรอ
อืม
เฟี้ยว
เออ
อ๋อนี่ใคร
พูดชื่อไปเลยถ้ามันยากอะ
เฟี้ยวเฟี้ยวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยว
ำเฟียวเฟียวครับ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยว
ฮะ
ฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมาก
อ๋อเฟียวฟ้าวมากเฟียวฟ้าวมาก
แพทเวลากระซิบมันเข้าไมค์แล้วลูก
ใช่
แพท
พูดเล่นไงพูดเล่น
แต่เข้าหมดเลยนะ
พูดเล่น
แพทพูดชื่อด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ยจริง
อุ้ย
พูดเล่น
จริงปะ
จริง
เฮ้ยคนนั้นมีด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แปลว่าแพท
พี่ป๋ออย่าทำอย่างนี้สิ
แต่ว่าแต่ไม่เป็นไร
กล้องจีโร่นะ
เชื่อใจน้องแพทเพราะมันไม่มีชื่อ
ไม่ อ่ะผมผม spoil สองคนแล้วกัน คนแรกพี่ก้าละเออ
ไม่เอาอันนี้วงนี้ไม่ได้วงนี้
มุกนี้บ่อยแล้วมุกนี้บ่อยแล้ว
เบิร์ดอะเยอะมา
ไม่ได้อาเซฟดีกว่าพี่อู๋เชื่อไม่ได้ละหนึ่ง
สามคำเอ่อเท่มาก
เออ
จะจะ
แสดงว่าวงนี้ไม่มีพี่อู๋แน่นอน
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
อุ้ยพี่อู เออใช่
ไม่เป็นตัวเองเลยนะพี่อู
เป็นไรเป็นไร
เนี่ยเขาหมดจริงจังซะงั้น
ไม่เพราะว่ามีถ้าถ้าถ้าพี่อู๋ไม่ได้อยู่วงนี้น้องเซฟชมคนอื่นว่าเท่มากพี่อู๋ว่าคือนอยแล้วนะเมื่อกี้หนึ่ง
เออใช่
นอยแล้วนะ
แต่แต่
แต่เจฟก็ต้องชมพี่ๆคนอื่นไง
ใช่ใช่
แต่นอยแล้วนะนอยแล้วนะ
อุ้ยหน้าตึงมากเลยโบม
ไม่ผมไปฉีดโบมา
ไม่แล้วชม
โบตรงไหนอะ
ฮะ
โบตรงไหน
โบมัดโบมัดโบมัด
อ่ะอ่ะอ่ะโทมัสเร็วโทมัส
สามคำไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
ไม่ spoil
คือแล้วแล้วมัน
เราว่าใช่ไหมที่ไม่รู้เรื่อง
เราไม่บอก
อ่า
ต้องล่ะ
รอติดตาม
กลัว
เร็วๆนี้ ประกาศแล้ว
จริงเหรอยัง
ไม่ประกาศ
อ๋อเร็วๆนี้ประกาศแล้วอะนะ
อ๋อเร็วนี้ประกาศแล้ว
ผมไม่เกี่ยว
แล้ววันนั้นเรามีตารางงานปะ
เออ
เท่าไหร่นะ
ต้องไปเช็คครับไม่แน่ใจ
ยี่อะไรนะปลายปลายเดือนนะ
อุ้ยอุ้ย
เอาเคยไม่ได้
อุ้ย
ประกาศแล้วไม่ใช่หรอ ประกาศแล้ว
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแอบเห็นแอบเห็นตาราง
มีคนรอลุ้นเร็วเร็วรีบ
แอบเห็นตารางงานนะ
ใช่เห็นแล้วเหมือนกัน
หยุด
ตารางงานใคร
ก่อนที่จะไปห้อง
ไม่ไม่ที่เขาประกาศไปอะ
ใช่เขาเขาไม่เขาประกาศลงไปใน
ก่อนที่จะไปห้องดำทั้งหมดอ่ะให้น้องก้อง spoil สุดท้าย
ผมไม่เกี่ยวครับ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
โอเคอ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยอะไร
ครับผมก็ขอฝากงานเอ้ยสามสองหนึ่งครับก็พวกเราขอฝากงานไอคอนสยาม Pride Out Louder สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ใน Pride Month นะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ We wish you all the best นะครับ แล้วก็ขอฝากแก๊งพวกเราด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้าครับผม
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะฝากกี่หมื่นฟ้าหน่อยไหม
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อว่ากี่หมื่นฟ้านะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ ไอ ชี อี นะครับผมเป็นเวอร์ชัน uncut แล้วก็สามารถดูแบบ original ได้ที่ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามซีรีส์และโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็กี่หมื่นฟ้าเนี่ย
อืม
คือมันไม่ได้แบบมี fan meet แค่นี้นะ เรายังแบบมีโปรเจกต์กี่หมื่นฟ้าที่ไปญี่ปุ่นด้วย
อ่า
อ่ะแต่ขอ spoil ไว้ว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นแล้วกัน มีอีกที่เราจะได้รวมตัวกันเจ็ดคน
ฟิลิปปินส์
มีฟิลิปปินส์
นี่บอกได้เลย
ด้วย
ฟิลิปปินส์เนี่ย
ได้แล้ว
ปารีส
แล้วมีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
มีปารีส
เออมีปารีสด้วย
ไม่มันมีอีกอันนึงที่เราไปอะ
จริงไหมเนี่ย
เขายังไม่ประกาศ
อ่าเรียกว่าเรียกว่าไปตามติดตามเอาที่ดูมันดี
อ๋อใช่มีอันนึงที่ยังไม่ได้ประกาศ อ๋อใช่ครับรอติดตามนะครับทุกคน
นี่ไงเดี๋ยว
เรียบร้อยหนึ่งค่าเข้าไปแล้วก็บอกว่ากระซิบแล้วมันเข้ามา
เกือบพูดแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เมื่อกี้ก้องพูดอะไรครับทุกคนได้ยินหรือเปล่า
ว่าเฮ้ยพี่พูดได้เหรอโอเคค่ะ
จริงปะเนี่ย
ค่ะ
ใช่เข้ามาอันนี้พูดจริง
พูดจริง
เคย
เคยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ที่ผมพูดกับพี่
ขอบคุณครับ
<laughs>